I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel STR TOP TV สำหรับวันนี้นะครับแอดมินมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ หลังจากวอลเลย์บอลหนุ่มไทยนะครับพลิกชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อสอง เซต ซึ่งทำให้ทีมชาติไทยนะครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม A ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย พี พี ที วี เอส โคลา สองพันยี่สิบสอง Avc ครับ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมนะครับ โดยผลสกอร์ในแต่ละเซตนะครับ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ และในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ จะเข้าไปเจอกับออสเตรเลียที่เป็นอันดับสองของกลุ่ม C นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก นะครับ และแน่นอนว่าหลังจากผลสกอร์นี้นะครับ สื่อทางเกาหลีใต้ก็ได้ประโคมข่าวกันหลายสำนักเลยนะครับ และชาวเกาหลีใต้นะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นกัน โดยท่านแรกนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าเกาหลีใต้ ดูเหมือนว่าจะอยู่ในอันดับที่ต่ำในเอเชียนะ มันสลับไปมาระหว่างที่ สามถึงห้า จริงๆ แต่พวกคุณกำลังพยายามหาผู้เล่นใหม่หรือไม่ และในความคิดเห็นต่อไปนะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ตัวบล็อกเกาหลีใต้อ่อนแอมาก ทำไมไม่ปรับตัวผู้เล่นล่ะ ต่อไปครับ แพ็คกระเป๋าแล้วกลับบ้านเถอะนะ มันน่าอาย และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงวอลเลย์บอลไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เห็นได้ชัดว่ากำลังไปในทิศทางที่ดี ถ้าให้พูดกันตามความเป็นจริงคือแซงหน้าเกาหลีใต้ไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ในตอนนี้ในเอเชียหรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฮ่องกง เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เรายังไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ไหม และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวเกาหลีใต้คนนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นถึงระบบวอลเลย์บอลภายในเกาหลีใต้ไว้ว่า อนาคตของวอลเลย์บอลในเกาหลีใต้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยระบบกีฬาของเกาหลีใต้ที่เป็นระบบ นั่นเป็นเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาเก่งในกีฬาโอลิมปิก แต่บางครั้งก็พลาดง่ายๆในการแข่งขันระดับนี้ และในความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวเกาหลีใต้คนนี้นะครับ ก็มาชื่นชมนักวอลเลย์บอลชาวไทยไว้ว่า เบอร์เก้าของไทยฉันให้ เอ็ม วี พี เลย รู้สึกว่าเขาจะชื่ออมรเทพนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันก็เกินไป นำไทยตั้งสองเซต แต่โดนแซงกลับไปรวดเดียวเลย เกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยเล่นดี แต่เสิร์ฟเสียบ่อย ส่วนเกาหลีใต้คุณก็เกือบชนะ แต่ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้ เราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไป และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า รู้สึกว่าทีมชาติไทยอันดับต่ำกว่าเรานะแต่แปลกทำไมถึงแพ้ล่ะหรือว่าฟิตไม่พอกัน ต่อไปครับ ทีมเกาหลีใต้ตัวสูงไปก็เท่านั้นใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์กับทีมไทยก็ไม่ได้ และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเกาหลีใต้คนนี้มาตำหนิทีมเกาหลีใต้ไว้ว่าผลงานต่ำแต่ฉันไม่คิดว่าเป็นแค่ความผิดของผู้เล่นหรอกนะ คอมเมนต์ต่อไปครับวอลเลย์บอลชายบาสเกตบอลฟุตบอลการแข่งขันระดับนานาชาติตกต่ำในยุคนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเกาหลีใต้คนนี้มาคอมเมนต์ว่าบาสเกตบอลและวอลเลย์บอลเริ่มแย่ลงอย่างต่อเนื่อง และในความคิดเห็นต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวอลเลย์บอลทีมชาติเกาหลีใต้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเกาหลีใต้คนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นถึงเงินเดือนของนักกีฬาของพวกเขาไว้ว่า ตัดเงินเดือนของนักวอลเลย์บอลชายกันหน่อย และลีกภายในประเทศเกาหลีใต้ก็ควรปรับปรุงได้แล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับโอ้ยแพ้พวกผัดไทยเหรอเนี่ย ต่อไปครับวอลเลย์บอลทีมชาติเกาหลีใต้กำลังจะหายไปแล้ว และในความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวเกาหลีใต้คนนี้มาคอมเมนต์ว่า วอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลหญิงทำให้หมดไปเถอะนะไม่ต้องมาแข่งหรอก และในความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวเกาหลีใต้คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า นักเกาหลีใต้สมัยนี้ป่วยหนักไม่เอาอะไรกันแล้ว ก็แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับด่านักวอลเลย์บอลของชาติตัวเองกันยับเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ย และคอมเมนต์ต่อไปครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่านี่แหละความสามารถที่แท้จริงของเกาหลีใต้ในปัจจุบัน ต่อไปครับ กีฬาชายและสาวเกาหลีใต้ทั้งหมดกำลังพังทลายลงในขณะนี้ และในความคิดเห็นต่อไปนะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าความอัปยศของชาติหยุดวอลเลย์บอลชายและหญิงทั้งหมดเถอะนะ และในความคิดเห็นต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่า วอลเลย์บอลทุกชุดในตอนนี้แพ้ให้กับประเทศไทยไปแล้ว ต่อไปครับโอ้ฉันเบื่อจริงๆและในความคิดเห็นต่อไปนะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ตอนแรกฉันคิดว่าหลังจากเซตที่สอง จะเอาชนะไทยได้แต่มันกลับกันไปแพ้ไทยซะงั้น และไปอันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวเกาหลีใต้ท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อันดับโลกสามสิบสองแพ้ไทยซึ่งมีอันดับห้าสิบสองของโลกมันบ้านะ ครับก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ในคลิปนี้นะครับก็แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับด่าทีมชาติตัวเองกันยับเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ